พบกันยามบ่ายวันนี้ก็ขอสวัสดีนะครับ นี่นะครับ แบ่งปันนะครับ แบ่งปันถ้าท่านชอบก็ทักได้เลยนะครับ ถ้าท่านรักก็โทรได้เลยนะครับ นี่คือพระชัยของอาจารย์พายหรือว่าหลวงพ่อพายวัดมะขามจังหวัดปทุมธานีนะครับ พระชัยรุ่นนี้ก็จะมีด้วยกันอยู่2พิมพ์นะครับ เป็นพิมพ์ฐานสูงเต็มองค์กับพิมพ์ฐานสูงครึ่งซีกนะครับ เป็นพระดีที่น่าศรัทธาน่าศึกษาน่าสะสมมากๆนะครับ ตามประวัติที่เคยกล่าวไว้ว่าพระชัยของอาจารย์พายรุ่นนี้ก็เข้าร่วมพิธีเดียวกับสมเด็จหูของหลวงพ่อคำวัดโพปั้มนะครับ ซึ่งในพิธีนั้นก็จะมีเกจิคณาจารย์ร่วมพุทธาภิเษกมากมายเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อพักวัดโบสถ์นะครับ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงพ่อนุ่มวัดนางใน หลวงพ่อคำวัดโพปั้ม อาจารย์พายวัดมะขาม และที่สำคัญยิ่งก็จะมี หลวงพ่อพิงค์วัดบางประกอบนะครับ เป็นเจ้าพิธีนะครับ นี่นะครับก็ ถือว่าเป็นพระดีที่น่าศึกษาน่าสะสมมากๆนะครับจำนวนการจัดสร้างทั้งสองพิมพ์ถือว่าน้อยมากๆนะครับ เพียงแค่ไม่เกิน 2,000 องค์นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูความสวยงามกันนะครับ ดูธรรมชาติพระหล่อที่สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับ ถือว่าเป็นธรรมชาติพระหล่อที่สวยงามมากๆนะครับ นี่นะครับคือเม็ดเดือด มีรอยสลากรอยแตกแบบนี้คือพระหล่อโบราณนะครับ มีคราบ ขี้เบ้ามีเม็ดกรวดเม็ดทรายให้เห็นนะครับ เราไปดูด้านหลังกันนะครับ ด้านหลังก็ถือว่าสวยงามนะครับ นี่นะครับ เป็นพระหล่อโบราณที่ดูง่ายนะครับ เห็นไหมครับ เม็ดกรวดเม็ดทราย คราบขี้เบ้าต่างๆนะครับ นี่นะครับคือพระชัยที่น่าศึกษาและน่าสะสมมากๆนะครับ